ไม่ใช่เดทไหมพรม
มีคาร์ดิแกนไหมคะคาร์ดิแกน
สวัสดีค่ะ มีค่ะลูกค้า
หนาบางหนาหนาปานกลางญี่ปุ่นจีนเออ
หนา ปกติหนาหนาปานกลางหนามากมีหมดเลยนะคะลูกค้า
แล้วเอาสัญชาติมาด้วยนะสัญชาติอะไร
ละมีขอรับรับสองก้อนค่ะขอดูรีวิวเดทไหมพรมค่ะเนี่ยแม่กำลังรีนะ
เนี่ยหนูเปิดละเดี๋ยวหนูก็เปิดละตัวรีวิวสองสามพันนะ
อ่าฟรี
คลิปเด็กสองค่ะ
ฟรีเด็กสองก้อน
อ๋อพี่เด็กสองก้อนแม่ก้อยเหรอแม่ก้อยสั่งหลังบ้านได้ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ไหมก้อย
แม่ก้อยเนาะฟิตเด็กสองอ่ะตัวนี้เดทไหมพรมเป็น item ใหม่
เท่าไหร่คะ พาราเท่าไหร่ดี
สามพันสองลูกลดห้าร้อยเอ้า
สามพัน
สองลูกลดห้าร้อย
สองลูกลดห้าร้อยลูกค้าสองแปดศูนย์ศูนย์ค่ะไป
ตัวรีวิวตัวรีวิวสองแปด ดูแล้วทำได้
ไม่ได้แจ้งราคาผิดใช่ไหมคะเดี๋ยวร้องไห้อีกนะ
อุ๊ย <laughs> แม่ราคาแบบยั่วยุอ่ะ
ยัวโมโห
<laughs> คาริแกนอ่ะปานกลางได้ครับ นี่
คาร์ดิแกนหนาปานกลางมีจ้ะสามสิบพรุ่งนี้เปิดได้ไหมจะหมดอีกแล้ว
ดูดิ
คาร์ดิแกนเอานี่เก็บก่อน
อันนี้เป็นเดส งานป้ายป้ายอะไรครับ
เอาไปป้ายวิวรุ่นญี่ปุ่นเรามีป้ายเดียวสาว
ญี่ญี่ปุ่นวิว อ่ะ ลูกค้าสวยมาก
ญี่ปุ่นเธอแม่ดูแขนนาง
ไปดูค่ะ อุ้ยน่ารักเลยนะ
ให้ลูกค้าดูแขน
อันนี้คือไหมพรมนะแม่ไหมพรมแท้ ทอจากเยื่อเยื่อเยื่อ
พอพอ พอเขียวไปหมดแล้วตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วแม่ดูแขนนางสิ
เยื่ออะไรสักอย่างลูกค้ายังคิดไม่ออก
แม่ดูแขนนางดิ คือใส่ตัวนี้นี่ก็แบบว่า
อุ้ยอันนี้สวยนะ
หืม
อันนี้สวยเลย
โต๊ะแล้ว
แม่ตอนนี้สถานการณ์หนูโกดังเริ่มเขียวแล้วนะคะลูกค้าหนูขออนุญาตเร่งรีบนิดนึงนะคะ
โกดัง
ตอนนี้โกดังหนูเขียวแล้วค่ะ
ที่ลูกค้าบอกว่าเขียวเขียวไม่อะไรโกดังเขียว
จริงอ่ะลูกค้าเดอะเดอะช็อปพีเคอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
มันลดนะ นางเป็นแบบ detail แบบแขนยาวแล้วก็อ่าน้องเขาเป็นจ้ำข้อแขนนะคะลูกค้าจะเป็นพองๆของญี่ปุ่นจะเป็นอย่างเงี้ยสวยมาก
เออ ชอบเนี่ยชอบทำแขนเขาเรียกแขนแขนอะไรวะเขาเรียกแขนอะไร
ใช่ใช่ทรงเดียวกันเลย นี่ลูกค้าสวยมากน่ารักแขนตุ๊กตาเหรอจ้ำแขนเหรอเขาเรียกว่าอะไรแม่ได้ครับคาร์ดิแกนหนาปานกลางคาร์ดิแกน
แขนบอลลูนเหรอ อุ้ย สามสี่เก้าศูนย์จ้ะ
สามสี่เก้าศูนย์คาร์ดิแกนหนาปานกลางนะคะลูกค้า ลูกค้า inbox ได้เลยนะดูเพิ่มเติมในแชทได้นะคะหรือว่าอยากดูลูกรีวิวที่พวกหนูเปิดกันก็มีเหมือนกันนะคะลูกค้า
พระไซนะพี่จ๋า
นี่สวยโซะ นี่ค่ะ
เล็กใหญ่มีมัด
พาราลูกนี้นะคะลูกค้าสามถ้วนลูกรีวิวสองแปดศูนย์ศูนย์ สองแปดศูนย์ศูนย์เป็นเดทไหมพรมป้ายญี่ปุ่นสวย
แล้วคือเสื้อมันยังเปิดแค่นี้นี่เดทนี่คือถลกถึงเนี่ย จี ยู จ้ะ
จริง
ไหนวะ
อ่ะลูกค้า
คือหนูหาป้ายเขาด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวใส่ให้ดูแบบสวยๆเลย ลูกค้าน่ารักเหมือนกัน ลูกนี้พาราสามถ้วนรีวิวสามเอ้ยรีวิวจะสามสองได้ไงวะขึ้น
สวย สองแปด
ราคาด้วย
จี อาร์แอล
ลูกค้า เดี๋ยวหนูใส่ให้ดู
ที่ราคาลูกค้าอีกแล้วนะ เอาเดทหน่อยพรมหนูเปิดแล้วนะ ลูกหนูต้องเดินเข้าไปใกล้หน่อยเว้ยตรงเนี้ยมันไกลเวลาแบบพี่แคปอะแม่งไม่ชัด
แม่ เนี่ยเหรอ
เออเข้าไปเลยให้ลูกค้าไปเลย
โอ้ยแป๊บนึงหนูปล่อยแบบให้มันปกติก่อน โอ้ยแม่มันน่ารักนะ แต่ว่า อ่าดูดิน้องยับนิดหน่อย
ไม่นิดค่ะยับมาก
ดูดิ สวยเลยลูกค้า แล้วแล้วก็หนูจะแนะนำให้ซื้อแบบอ่าเข็มขัดหนังๆรัดนิดนึง ซึ่งเลย ถ้าเป็นแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่อันนี้เออน่ารักมาก
อ่าน่ารักนะ ดูดิ ลูกค้าสวยโซะ ต่อไปจะใส่จริงๆอ่ะลูกค้าแบบเนี้ยจะใส่อยู่ในประเทศหรือไปเที่ยวต่างประเทศคือได้เลยนะ
เดซู
นางไม่ได้หนาไป ไม่ได้บางไปค่ะ
พันเก้าเออขายพันเก้าพี่ขายมาหลายวันแล้ว
ดูดิ
ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วปะหมดไป
<laughs> ขายไปเหอะด้วยนะ เดี๋ยวดูนะ ถ้าลงละถ้าลงแล้วจะอีกราคานึงนะจำไม่ได้
โลจริง ๆ นะ พี่หนูขายผิดราคากันจริง
พารางง
ๆ
จริง ลูกค้าหนูอ่ะ วางงานไปหลายอันด้วย
คือช่วงชุลมุนอ่ะ พี่เอาเลย
ใช่
นี่นี่ก็วางงานไอ้นี่แฟนซีคาร์ดิแกนพันหกเก้าสิบหนูเหมือนกัน
ใช่ แล้วลูกค้าก็ซื้อเยอะด้วย
เธอแบรนด์เยอะ
เยอะมาก
นี่ จี ยู อีกแล้วเอาไป จียู
ดูดิ
ไซส์ L
แม่มันน่ารักมากนะจ๊ะ ใครรับแจ้งได้เลยนะจ๊ะ สวยมากจ้ะ
สวยนะจำนวนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพิ่งเปิดนี่แหละ
นี่แม่ หนา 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 หนาเขาเรียกอะไรไม่ได้หนามากอ่ะ
ไม่หนามากค่ะ ไม่หนามาก
ปานกลาง
เหมือน
ไม่หนาไม่บาง
งานเหมือนไหมพรมแขนสั้น
เนี่ย
ผ้าลูกค้าผ้าไม่ได้หนามาก
ถ้าแบบเนี้ย
เพราะว่าจริงๆอ่ะคนญี่ปุ่นเขาจะใส่อันเนี้ยแล้วเขาก็จะมีข้างในเขาเรียกว่ามีตัวนอกทับอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็แบบเหมือนตัวข้างในได้
ใช่ ใช่ ลูกค้าดูดิ น่ารักเลยอ่ะ เดรสไหมพรม
แล้วคือแบรนด์ออกคือเมื่อกี้แบบ
ลูกค้า คือนางนางจะเป็นแบบโคละแบบเลยนะ ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะของจีนน้องจะเป็นแบบแฟชั่นเลย
ดูดูแขนดิ แขน สีสีปี๊ดๆนี่น่ารักมากนะดูแขนดิ
ตัวตัวนี้ตัวนี้น่ารักขอใส่ขอสวม
เห็นป่ะ อ่ะใส่อีกละเธอแล้วเธอเขียวไปหมดแล้วนะเว้ยสี่โมงครึ่งแล้วนะเว้ย
ลูกค้ามันแบบว่า ลูกค้าสำหรับผู้ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นแบบผู้ใหญ่วัยทำงานอ่ะ หนูแนะนำเลยนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบชอบแบบแฟชั่นอะงานจีนเราก็มีนะ
มีเข็มขัดนะ
เดี๋ยววันไหนหนูจะมาแวะเปิดให้นะคะ
เหนื่อยมากจะบอกว่ามีโปรซื้อสองแถมหนึ่ง
ใช่สำหรับของจีนเนาะ
ซื้อสองแถมหนึ่งวันก่อนพี่สาวเอาไปส่งรีวิวมาให้ดูสวยมากต้องขอบคุณมากๆเลยเธอนี่คือ
ซื้อสองแถม ซื้อได้เลย สวยเวอร์ รับรีวิวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยเอาไปเลยแม่ที่เขาผูกแบบงานไขว้มานะหนูขี้เกียจแกะละหนูรีบ
แม่น่ารักนะเนี่ย
งานสวยงานสวยค่ะแล้วก็หัวออกดีด้วย
เออ รับรีวิว รีวิวเดรสไหมพรมญี่ปุ่น
หนูมีอีกแค่ลูกเดียวนะ
แม่รับกี่ก้อนจ๊ะ หนูมีสองก้อนหวี
พูดเหมือนมีเยอะเธออันนี้แขนอะไรวะ
ดูนี่พี่เปิ้ล
แขน อันนี้มันเป็นแขนแบบเนี้ยเห็นเห็นไอเนี้ยใส่ ไอ้ที่หนังเกาหลีอ่ะที่มันแบบข้ามประเทศอะเขาใส่ตรงเนี้ย
สวยมาก
ใครเคยดู
น่ารักเลย
ไอ้ที่เขารักข้ามข้าม
ต้องให้หนูขอร้องแม่ให้โอกาสน้องเรียบก่อนนะ รอดูคาร์ดิแกนหนาปานกลางค่ะ
แม่ดูอีกเหรอน้องเขียวแล้วนะ
ขอ
พรุ่งนี้ได้ไหม
อ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันตอนบ่าย
นี่
ตอนนี้หนูเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
ลูกค้า วันนี้หนูเขียวแล้วอ่ะ
ไม่คือพื้นเราอ่ะมันเขียวพี่นึกออกปะพอเย็นอ่ะพอเราเปิดไฟปุ๊บจากข้างล่างอ่ะมันสะท้อนเขียวออกมา
สวยมาก
กลัวสีที่เราเห็นน่ะมันจะไม่ไม่ใช่สีจริงอ่ะสีมันจะเพี้ยน
ใช่ มันจะไม่สวย
คืองานมันสวยก็อยากให้สวยแบบจริงๆเธออันนี้เหมือนแบบเธออันนี้สวยจังเลยอ่ะ
อยากดูกันหนาวเด็กญี่ปุ่นค่ะ แม่หนูขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
หมดแล้วกันหนาวเด็ก
รายการอื่นอะกันหนาวเด็กญี่ปุ่นหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะเห็นแอดมิน
นะ ลูกค้า inbox ถามหาแอดมินก็ได้ค่ะ
งอมแงมงอมแงมอยู่ เห็นในกลุ่มงอมแงมงอมแงมอยู่พี่จ๋าเธอมันสวยมาก
แม่หนูมีอีกลูกหนึ่งนะสำหรับรายการนี้นะคะ มีอีกหนึ่งลูกแม่พารา สามถ้วนนะคะ ลูกค้ารีวิวพาราอยู่ที่สองแปดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใครเอาอีกลูกให้ราคาเท่ากัน
อ่า ใครรับอีกลูกให้เท่ากันเลยนะคะ
เพราะมันมีลูกเดียว
ลูกค้าให้เท่ากันเลย
ใครเอาอีกลูกให้ราคาเท่ากัน
สองแปดนะคะ ลูกค้าใครใครสนใจพิมพ์คำว่าอ่าเดทรับเดทญี่ปุ่น
ใช่
อี พี สองมาให้หนู
เดี๋ยวให้ราคาเท่ากันสองแปด
ให้ราคาเท่ากันเลย แต่ว่าเป็นเต็มลูกนะ
ขายง่ายๆค่ะ
หนูไม่เปิดให้นะแม่
เต็มลูกใช่
ไปเปิดเอาเองได้เลย
เปิดไม่ไหวเราจะก็แล้วเปียก
จริงเอาแล้วแล้วพูดถึงมันก็เยอะนะเนี่ยขนาดมันเป็นเดทอะแม่
เยอะสิเยอะ
มันเป็นเดทแต่มันก็เยอะอยู่นะ
นี่กูหยิบซ้ำมั้งเปล่าวะเนี่ย
อาจจะใช่
เหนื่อยแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้เป็น
ไป
ผ้าแบบน่ารักน่ารักอะ กระโปรงอีกสีหนึ่ง
นี่จะถล่ม
แม่สวยมาก
แล้วคือไหมพรมอ่ะเขาดีเนาะเขาชอบทำอย่างนี้ให้เราอ่ะอันนี้น่าจะแบบ
แบรนด์เยอะ ใช่ อ่าลูกค้าอันนี้ค่ะเอาไว้เอาไว้แขวน
ซีอาร์แอล ป่ะ เขากลัวผ้ามัน
ไม่ให้มันเป็นแบบย่นย่นอะเวลาแบบไหมไหมพรมอะลูกค้าเวลาแบบเขาเรียกอะไรไม้แขวนใหญ่กว่าเสื้อนางจะชอบเป็นโบโบแบบแบบนี้เลยอะ
น้ำหนักมันทิ้งอ่ะ
เนี่ย สวยมาก เห็นไหมแม่ ดูดีเลยนะคะ ลูกค้าใครรับแจ้งได้เลยนะหนูให้อีกลูกหนึ่งนะแม่ในพาราเท่ากันเลยนะคะสองแปดศูนย์ศูนย์แต่ว่าไปเปิดเอาเองนะแม่ให้ลูกเต็มค่ะ
เอว จะบอกว่าทรงวัยรุ่นเยอะนะ
เนี่ยแม่ดูดิ หนูยังเปิดไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ว เดี๋ยวนะสี่โมงครึ่งแล้วเหรอ
เออ ก็พี่บอกแล้วมันเขียวไปหมดแล้ว
สับบ้า ไม่ได้เปิดอะไรต่อแล้วใช่ไหมคะ ใช่จ้ะพี่สีฟ้า
ใช่เปิดพรุ่งนี้
ขออภัยด้วยนะ
ดูพรุ่งนี้ได้ไหมพี่สีฟ้าต่ออยากดูอะไรนะฮูดเด็กเหรอ
คือวันนี้หนูมาช้าต้องขออภัยด้วยแม่ออเดอร์คือเยอะมากๆ
ใช่ฮูดเด็กอยากดูฮูดเด็กใช่ไหม ฮูดเด็กกับอะไรนะคะ
หนูจะเปิดให้พรุ่งนี้ชัวร์
ฮูดเด็กกับ ซี ดี จี บวกใช่ไหม
หนูจะไม่งอแง หนูจะเปิดให้พรุ่งนี้
ซี ดี จี บวกกับฮูดเด็กใช่ไหม จัดไป พรุ่งนี้นะอยู่ในโคจ้ะ
ไม่ได้กลับให้พี่โต้ง
ก็อีกแล้วเหรอ
หนูอะไม่ได้กลับให้พี่โต้ง
ฟาดฟาดหนู
ลูกค้า Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่ถาม แอล เอส เอส เนาะหนูมีจำนวนเยอะนะคะใครอยากได้อยากได้พาราแบบเป็นก้อนเยอะๆก็ inbox กันมาได้นะ ถ้าจะเห็นสังเกตเอานะหนูใส่ตลอดหนูใส่เสื้อไหมพรมตลอดตัวนี้ก็เหมือนกันเมื่อวานเราเพิ่งเพิ่งไป เอฟ ลูกค้าจากที่เอาโกดังไปสิบสองตัว
ไปตามซื้อลูกค้าใหม่อีกที
จริง
อันนี้กากีอ่ะ
แม่ทิ้งช่องทางไว้นะบางที่แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดีกว่าเราทำอันนี้ดีกว่าพี่เปิ้ล
ไปวะ
ฝากร้าน
ฝากร้าน
ฝากร้านของโกดังผ้าบางแวกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโพสต์ให้แล้วลูกค้าพี่พี่อ่ะ
เพราะว่าเราจะไปซื้อ เออ เราจะช่วยโปรโมทอีกทางนึงเนาะ
มามาคอมเมนต์ได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันเพราะว่าบางทีอ่ะพอหนูเป็นช่วงแบบสมมุติว่าเป็นช่วงเราจะไปเที่ยวอ่ะเราจะได้ไปดูปาร์ตี้เดทได้ไปทะเลก็จะไปชุดว่ายน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย
ไปตามซื้อจ้า
ใช่ เราจะได้แบบทิ้งช่องทางกันไว้ให้นะคะลูกค้า
โอ้โหญี่ปุ่นโคตรหวานเลยลูกค้าค่ะ
น่ารักเลยแต่น้องญี่ปุ่นอ่ะลูกค้าจะเป็นน้องนั่นจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะสีกรมสีดำสีครีมสีกากีแล้วก็สีน้ำตาลแบบมินิมอลอ่ะลูกค้าเป็นสีประมาณนี้เลย นี่
สามพันสองจ้า
นี่
ไหมพรมหัวนกพันเก้าจ้า
<laughs> น่ารักเลยนะ
ใส่ไงผ่านก่อน ขอคิดก่อนใส่
ดู สวย แม่แม่จ๋า เฮ้ยอันนี้อันนี้เราส่งวันนี้ใช่ไหม
ถามเขาด้วยว่าเขาตัดยอด
ลูกค้าจ๋า
ตัดไปแล้ว
อ๋อไปแล้วตัดไปแล้ว
ส่งได้พรุ่งนี้จ้ะ
ลูกค้าจ๋าจะส่งวันพรุ่งนี้นะก้อนนี้นะคะคุณพี่เอิมคุณพี่อะไรนะคุณพี่นักรบคุณพี่นักรบแห่งอเมซอนคะ เดี๋ยวหนูจะส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้หนูตัดรอบไปแล้วแม่ต้องขออภัยด้วยนะ
เธอดู
เพราะว่าปกติหนูหนูจะไลฟ์ไม่เกินสามโมงครึ่งนะคะลูกค้าก็คือจะส่งลูกค้าเลยแต่วันนี้เลยแล้วต้องขออภัยด้วยวันนี้มาผิดเวลาเลยเพราะว่าเรามาสามโมงสี่
เธอ จียูดูติดกระดุมเนี่ยเอ้าใครสู้
เอาเถอะ
จียู
ลูกค้าสวยมากไปติดกระดุมตัวเองนะหนูอาจจะยังนะ
จียูหยุดติดหยุดทำกระดุมเยอะเดี๋ยวนี้
แม่ดูดิ
แล้วจะบอกว่ามันเน้นยาวลูกค้าหนูเห็นสั้นเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวเองนะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเมตรค่ะลูกค้า เธอเดี๋ยวก่อน อยู่เงี้ย
เฮ้ยโคตรเยอะ
โอ้ย สวยมากแต่อาจจะยังไม่ติดกระดุมนะ
เน้นยาวเน้นยาวนี่ จี ยู อันนี้ จี ยู สามเก้ายาวมากนะ
ลูกค้าอันเนี้ย อาเดทเนาะจากที่หนูดูนะเลยเข่าหมดเลยนะคะลูกค้า
เนี่ย
เลยเข่า
สั้นบ้างแหละ
สี่ห้าส่วนประมาณนี้เลยใช่อาจจะมีสั้นบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าอย่างเนี้ยอันนี้ก็เข่านะ
น่ารัก โดนฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย
จริงแม่มันเยอะมากเลยอ่ะแล้วตอนนี้คือในโกดังหนูไม่มีลมเลย ร้อนมาก
ก็รถมันบังอยู่อะรถขึ้นของบังอยู่
พี่รีบขึ้นได้ไหม ดูดิแม่สวยมาก
นี่สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า คือแล้วนั้นแบบ จี ยู Uniqlo คือออกออกดี
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขอไปสวป
อันเนี้ย
TikTok ก่อนนะ
ต้องแต่งโดนเหรอ
กี่โลคะอันนี้หน่อยจะขออภัยค่ะแม่ตัวนี้หนูเพิ่งเคยเปิดค่ะแม่หนูยังไม่ทราบเลยพี่บ้านหมาบ้านหมากลางนาน้องต้นกล้าขออภัยค่ะ
สี่สิบห้าโล ทำไมหรอลูกค้าบ้านเลย
<laughs> ลูกค้าบอกอ่านหน่อยค่ะ
อ่านหน่อยค่ะแม่สี่สิบห้ากิโล
กี่กิโลคะสี่สิบห้ากิโลค่ะ
คือตอนนี้เหลือกันอยู่สองสามชีวิตแล้วคืออยู่ตรงเนี้ยข้างหลังข้างหลังขึ้นของ
ใช่หนูเหลือกันสามคน หนูก็เลยต้องออกไปไลฟ์หมดเลย
อีหนูสวิปไปให้ลูกค้าดูกล้องหลังได้ไหมสวิปให้ลูกค้าดูหน่อยดิ
ลูกค้าดูดิตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าหนูไม่มีคนนะแม่แต่ว่าคือตอนเนี้ย
เออ แม่ดูดิเขาเนี่ยเขาขึ้นของกันลืมลำลืมลำ
พี่ๆอ่ะขึ้นของกันหมดเลย
อีนี่นั่นปีนปีนเป็นลิงเลยเดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ลูกค้าดูเดี๋ยวจะหาว่าเล่นตัวแม่ดู
เนี่ย มัน <laughs> มันไม่มีคนทำแม่
ดูดิ พี่ดูดิ ขึ้นยังไม่หมดเลยเนี่ยห่อกันยังไม่เสร็จเลยดูดิ
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรากลับกลับไปเหมือนเดิม
เออ กลับไปเหมือนเดิม
กลับไป location เดิมไปกันต่อ
อ่ะไปกันยังไงพี่ดู
ไปกันต่อ อ่ะ
ไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่มีขยับย้อนดูได้
ถ้าสองลูกเท่าไหร่คะแม่พี่พี่จ๋าพี่จ๋าหนูให้สองสองพันแปดสองลูกเลยค่ะ
ลดห้าร้อย ไม่พี่คนเดียวกันปะ
ใช่ใช่
พี่คนเดียวกันกับคู่เลยลดห้าร้อย สามพันคูณสองลดห้าร้อยเท่ากับลดลูกละสองร้อยห้าสิบ
สามพันคูณสองลดห้าร้อยจ้ะถ้าถ้าสมมติว่าเป็นถ้าเป็นคู่จะเป็นราคาปกตินะคะลูกค้า
ใช่ก็ลดลูกละสองร้อยห้าสิบคุ้มกว่า เอาไปเลยคู่กันมีอยู่สองลูกเท่านั้นแหละไม่มีใครขาย อันนี้มีสายเดี่ยวหนูเห็นสองสามตัวนะ
โอ้ยเห็นไหมอ่ะอ่ะหนูซูมใกล้ๆให้
น่าจะสองสามตัว มันเร็วอย่าอู้ลูกเลยครึ่งลูก
เพราะว่าหนูขยับเปล่าเปล่าหนูไปโดนมือเนี่ย มันซูมอ่ะ
อ๋อซูมเหรอไม่เป็นไรก็ซูมให้ลูกค้าดูไปกันนะเพราะว่าเราสวยวันนี้
ใช่ ถ้ารับสองลูกแจ้งมาได้เลยค่ะลูกค้าสาม ลูกละสามพันลดห้าร้อยบาทก็เหลือห้าพันห้า
พี่นักรบขายคนเดียวไปเลยเพราะมีอยู่สองลูกในโกดัง
ใช่ พี่ต้องลบขายคนเดียวไปเลย ไม่มีใครแย่งเพราะว่าหนูไม่ขายใครแล้วหนูไม่มีของแล้ว หนูไม่มีของแล้ววินี่สวยอะ
อ้ายมันหล่นไปนะพี่โต๊ะแยกอันนี้หน่อยเดี๋ยวหยิบขึ้นมาซ้ำ
Uniqlo วิ Uniqlo ผ้านุ่มนิ่มกุ้มกิ้มกุ้มกิ้ม นี่สวยมากน่าจะเป็นแขนแบบนี้
ไม่ทันอันนี้โชว์แล้วไม่เห็น
เธอให้ฉันหยิบ
เอาแล้วตอนนี้พี่น้องทะเลาะกัน
ตีกันแล้ว แม่มันเอาเถอะนะ
เหตุ พาดพาดหัวข่าว เหตุเกิดที่โกดังผ้าบางแวก
ตีกันเองแล้วหนึ่ง
พี่น้องแขวนผ้า แย่งกัน ดูดิลูกค้าดูสวยนะ สวยเลยแม่เป็นแบบเน้นยาวนะ
เกี่ยงแล้วอะว่ายกกันหรือยังวะ แม่กลับตะเข็บก็สวยเอาดูไป
เออ
กลับตะเข็บก็สวยจ้า อุ้ยเอาอีกแล้ว
อ่า
หยุดมีกระดุมเยอะสิ
อุ้ยดูดิ อันนี้เป็นแบบว่าอกตุ้มอกโตสวยโซะแม่ตัวนี้ สวยนะ
กระดุมเยอะไปว่ะ เอานี้อีก แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
จี ยู ดูลูกค้า น่ารักมาก
น่ารักว่ะ
งานแบบ งานแบบเขาเรียกว่าอะไรจริงๆราชกงราชการอะไรเงี้ยคือได้เลยนะลูกค้าเพราะว่านางแบบคุ้มค่า
นี่เห็นใส่เดี่ยวอ่ะสองสามตัวนั้น จี ยู ให้ลูกค้าดูได้เลย
อันนี้จีอูสวยมากแม่ผ้ามันดีอะผ้ามันน่ารักอะ
สวยมากไซส์ใหญ่ด้วย
อย่างเงี้ยใส่เป็นแบบเป็นเอี้ยม
จี ยู ไซส์ใหญ่ได้ด้วยนะคะ เธอฉันเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยหนูมึนหัว
นี่นะเห็นปะขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
จริงๆแบบเดินอย่างเงี้ยมึนหัวมากเลยอ๋อหนูไม่ได้ใส่แว่น
จี ยู พี่ จี ยู Uniqlo ไอ้ จี ยู Uniqlo เยอะนะ
อุ้ยหนูไม่ได้ใส่แว่น
ต้อง
วิดู
เนี่ยแล้วเธอก็ขยันทำหล่นซะด้วย
ก็ดูผ้าเยอะ
ลูกค้ามันเป็นอย่างเงี้ย แขนอย่างเงี้ย วิสวยมาก
ไม่ไหวแล้ววะ
ได้เลย แม่ตอนนี้จะเป็นลมแล้วเอาจริง ขนาดกินข้าวนะ
พี่นักรบเก็บเลยไหมครับ
ร้อนมากอ่ะ
ใช้มุกนี้อีกแล้วเหรอ
ขายคนท้องได้ ขายคนได้นะแม่
ถูก รู้
เอาจริงๆมันได้นะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึง
คือต้องดูทรงเนอะบางทรงมันแบบว่ารัดรูปบางทรงปล่อย
ใช่ใช่คือนาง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 เป็นแบบ คือนางเป็นแบบไหมพรมอ่ะแม่ เอาเดี๋ยวหนูจำลองให้มา
จำลองเป็นคนท้อง
หนูจำลองให้เดี๋ยวขอดูตัวก่อนเอาตัวนี้ก็ได้
กรุ๊ปสองค่ะจะได้ช่วยน้องรีวิวเร็วๆเนาะ กรุ๊ปสองสวยมาก
เมื่อลูกค้าถามว่า
ต้องค่ะ ช่วยน้องละ อ่ะกรุ๊ปนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่จะจะจะเลยเข่าลงไปเนาะน่ารัก จี ยู จ้ะ จี ยู เนาะ จี ยู ตัวนี้มันต้องถลกแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นป้ายแล้วก็ไม่เขียนอะไรอะไร
เมื่อลูกเมื่อ
ทำอะไร
เมื่อลูกค้าถามว่าขายคนท้องได้ไหม แม่หนูจะอธิบายให้ว่าเนี่ยคือหนูว่าใส่ปกติอะหนูใส่ไซส์
อันนี้ก็คือ จี ยูป้ายไหนเขียน
L เนาะแม่
จี ยู นะตัวนี้คือจี
นี่หนูจะให้ดูอ่ะนี่นะ
ยู นะ
นี่คือผ้า
สวยได้เลย
พี่เปิ้ลหนูจะท้อง ตอนนี้
อย่าไปปนที่ยกขึ้นมาเรานะเว้ย
เอาเนี่ย อันนี้กี่เดือน
เก้า
<laughs> แม่
ซ้อม
<laughs> มันทำได้
ซ้อม อันนี้เขียวขี้ม้าค่ะเนี่ยลูกค้าจะไม่เห็นแสงนะ
เนี่ย แต่แต่ปล่อยไม่ได้แล้ว ปล่อยคือไม่ใช่คนท้องเลย ลูกค้ามัน
เอาไปอีกลูกหนึ่ง
มันยืดเยอะมาก
พี่นักรบเอาไปเลยจ้ะ
แต่ว่านางมีหลายทรงนะคะ
ขายไปเลยคนเดียว
ลูกค้ามันมีหลายทรงเนาะ นางเป็นมือสองนางมีแบบ
ส่วนใหญ่ยาวจะบอกว่าส่วนใหญ่ยาวเลยอันนี้ของกราเซียค่ะ เป็นทรงแบบสม็อก กราเซียค่ะไซส์ใหญ่ไซส์
อุ้ยสวยอะ
L
อุ้ยเนี่ย ลูกค้าหนูว่า Uniqlo แบบเนี้ยพี่เปิ้ลแบบเนี้ยหนูว่ามันแพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันสวยอะหนูอยากได้อะ
พอตึง
เฮ้ยเนี่ยลูกค้า มันเลิศมากเลยนะ
หนูอยากได้หนูไปตามเอฟลูกค้าเลย
เนี่ยมันหนูเห็นเมื่อกี้มันมีสีครีม ตอนนี้มันเป็นสีสีดำของ Uniqlo ค่ะลูกค้าสวยมาก
จี ยู จ้ะ จี ยู จ้ะ จี ยู นี่คือต้องคือถ้าถ้าลูกค้าเล่นอยู่แล้วลูกค้าจะรู้อย่างนี้คือป้าย จี ยู นึกออกไหมแต่บางทีหนูถลกอ่ะหนูแค่อยากให้พี่เห็นเท่านั้นเองว่ามัน จี ยู จริงนะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วป้ายมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาป้าย
เนี่ยอันนี้ก็ไหมพรม
อืม
สวยมาก
อ่ะ
คนท้องคนท้องก็ได้อยู่แม่
เนาะ ของกี่เดือนบอกก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็น่าจะหลายเดือนอยู่นะ
โอ๊ยกระดุมเยอะอีกแล้ววะแม่หนูไม่ติดนะตัวพวกกระดุมเยอะอย่างเงี้ยแต่เห็นทรงกันอยู่เนาะ
ใช่น้องคือน้องมีแบบ detail เยอะพี่ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
ใช่ กระดุมเยอะค่ะ
เดี๋ยวลูกค้า บางตัวก็ยืดได้นิดหน่อยนะคะลูกค้าอาจจะแบบไม่ได้แบบ
คือใครเคยเล่น ไหมพรมแขนสั้นอะลูกค้าผ้าประมาณนั้นแหละไม่ได้หนา
ใช่ผ้าเหมือนกันแต่แค่เป็นเดท สวยมากพี่สาวเป็นสวยรีบซื้อจ้า
อยากขี้เกียจปิ้นดูอ่ะอุ้ยตัวนี้เป็นเป็นระบายอย่างนี้แม่น่ารัก
ใกล้แล้วพี่ป้อนใกล้แล้ว
พี่โต้ไอ้หนูดูในกล้องเราเขียวปะ
ไม่เขียวนะ
จี อาร์ แอล แน่น่ะว่าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย จี อาร์ แอล คือข้างหลังป้ายไม่มีเลยต้องถลกอย่างเดียวถลกกระโปรงดูอย่างเดียวเลยถึงจะเห็น
นี่ลูกค้า เออเราไม่ได้ให้ลูกค้าดูแบรนด์หนูให้ลูกค้าดูทรงอ่ะ
น่ารักจีอาร์แอล เธอดูน่ารักมาก แล้วคือต้องไขว้เท้านะ
แบรนด์เยอะนะแม่ อันนี้อ่านว่า
ไหนแม่ดู อ่านไม่ออกผ่านไซส์
R R
L ค่ะ เป็นเดรสทรง
R อะไรอ่ะอ่านให้หน่อยพี่เปิด
ผ่านจะลูก เดรสทรงคาร์ดิแกนเขาเรียกว่าเดรสขาหน้า
อยู่ด้วยกันช่วยกันคือ
เออ
อะไรที่อ่านไม่ได้ทิ้งไปเลย
อุ้ยยุงกัดฉันเธอยุง
วิสวยอ่ะ
Uniqlo ค่ะ
วิตัวนี้สวย
เธอกระดุมเยอะเกินไป
อันนี้ก็ทรงใหญ่แม่
อ้าย
สวยเลย
อุ้ยแถม
เฮ้ยตัวนี้แถมหนึ่งตัว อุ้ยแต่สวยอ่ะ
เออ
แบรนด์ด้วยแบรนด์ญี่ปุ่น
มาอีกแล้วกระดุมอีกแล้ว
อะไรเอ้ยตัวแบบแบรนด์ตะกี้เลยอ่ะ หนูก็ไม่รู้อ่านว่าอะไร
แบรนด์อะไร น่ารักมันคือ
อามาริติติอะไรไม่รู้ช่างเถอะค่ะ
กระสอบไหมพรมแขนสั้นของโคตรน่ารักแต่หมดแล้วล่ะ
ใช่แต่ว่าเสื้อไหมพรม
เห็นไหมว่ามันไม่ได้หนามากนะ
งานจีนหนูมีนะ
อ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้วตอนนี้
ใกล้จะเป็นลมแล้วตอนนี้เธอ
ดูดิ
เธอนางสวยมากนะนางแบบดูมินิมอลดูแบบ
เออจริงดูดี
ใส่แล้วแบบ
ดูคุ้นน่ะ คุณหนูคุณใจอ่ะ
เหมือนมีรถมารับตลอดเวลา
นี่ลูกค้าเดี๋ยวเดินพรมแดงไปเลย
ไม่ต้องเบิกไม่ต้องเบิกเว้ยไม่ต้องโบกรถเอง
ไม่ต้องเบิก เบิกยังอ่ะ
ไม่ต้องแว้นเองนี่มีคนมีรถมารับ
ปวดท้องฉี่มากเลยอ่ะลูกค้าเดี๋ยวหนูรีบแล้วนะ เฮ้ยปกติจะไม่พูดอะไรนี่นี่คือเรื่องจริง
ปวดจริงอะไรจริง
อ่า ดูดิ ดูดิลูกค้า
อันนี้ผ้าล่องนะแต่ขี้เกียจอ่ะเนี่ย
ผ้าล่อง
ให้ลูกค้าดูอ่ะ
ลูกค้าสามารถเอาเรือลงไปเล่นได้เพราะเป็นผ้าล่อง
ผ้าล่อง ไม่ใช่น้ำล่องนะ
ล้อเล่นอ๋อเหรอนี่ลูกค้าสวยนะ แบรนด์ด้วยนะคะนี่จีอยู่อีกแล้วแม่
พี่นักรบเร็วๆเอาไปเลยอีกลูกหนึ่ง
พี่ได้เขาว่าไปอยู่ลูกค่ะ นี่ค่ะสวยมากแม่น่ารักเลยนะ นี่ Uniqlo
น่ารักเชื่อน้อง
ไม่ขี้หมูขี้หมานะ
มาแม่ชู
โกดังอยู่ที่ไหนคะ
ก็ได้อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามค่ะลูกค้าสะดวกมาหน้าร้านมาที่หน้าร้านนะจ๊ะ
ประมาณกี่ตัวคะ
ไปไหน นี่เดี๋ยวนับให้
อ่าลูกค้า
จับ
นี่ค่ะ ด สวยมาก นี่พี่จ้องเห็นมันยาวอยู่ใช่ไหม
ค่ะขยับให้ละเอาเลย
โคตรเยอะ
อ่า เยอะมาก จี ยู Uniqlo ลูกค้าเอาไปทำพารากันได้เลยนะจ๊ะ แบบงานน่ารักน่ารักสวยๆ แบบนี้แม่ผู้ดีเวอร์ ผู้ดี สาวผู้ดีตุรกีเรียกหา แบบนี้เลย <laughs> เปล่าแคปชั่น
เอาให้มันคล้องจองเหรอ
ใช่
แค่นั้นพอ
ลูกค้าดู แต่งตัวแต่งตัวมินิมอลสามารถเดินไปมินิมาร์ทได้ แบบนี้เลย เพราะว่าสวยแบบนี้เลย ลูกค้าดูดิ งานแบบน่ารักเลยนะ งานแบบเรียบร้อยอะลูกค้าสำหรับใครที่แบบ หนูจะบอกว่าเนี้ยจะเป็นแบบวัยผู้ใหญ่ทำงานวัยกลางคนเนาะ เพราะว่าสีน้องอาจจะแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะ ลูกค้าไม่ฉูดฉาดเลย เป็นโทนแบบเรียบร้อยเลยค่ะ ลูกค้า แต่แบรนด์เยอะมากไม่ว่าจะเป็น Uniqlo จี ยู Zara นะคะ หรือว่า Nigo อะไรเงี้ย เอช เอ็ม มีหมดนะแม่ ให้ลูกอย่างเงี้ยลูกค้า งานป้ายญี่ปุ่นอยู่อะลูกค้าตัวนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งราคาอยู่ที่ สามพันถ้วนเนาะ ลูกรีวิวสองแปดค่ะลูกค้าหนูเหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ ถ้าใครรับแจ้งได้เลยนะเหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกค้าพาราอยู่ที่สามถ้วนรีวิวสองแปดศูนย์ไปแล้วลูกเหลือรีบเลย <laughs> รีบทันกันแล้ว เรียบร้อยไปแล้วนะแม่ นี่นะคะ กับตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นป้าย Uniqlo อะตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นป้ายสเวตเตอร์เดทอ่ะลูกค้า หรือว่าอ่าเดทไหมพรมนะคะ
ไปวิด
ลูกค้าใครอยากได้นะคะ ก็สอบถามได้เลยหนูเหลืออีกหนึ่งลูกเนาะในล็อตหน้าหนูไม่รู้ว่าจะมาอีกกี่ลูกนะคะ ลูกค้าก็ฝากเข้าบ้านเขียวกันด้วยนะคะ เพราะว่าหนูจะมีการแจ้งเตือนนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรมาบ้างนะคะ หรือว่ามีป้ายไหนมาแม่ ในพักเนี้ยหนูต้องขออภัยด้วยแม่ เพราะว่า ตอนนี้คือหนูบอกตรงๆว่าคนไม่ได้พอที่จะทำเนาะบางทีพี่เขาออกไปอ่ะหนูอ่ะหนูสมมติว่าหนูเหลือไลฟ์คนเดียวไม่มีคนชูผ้าให้เนาะต้องขออภัยด้วย อาจจะแบบว่าให้ให้ให้ติดตามเอาไว้นะคะ ลูกค้าถ้าหนูจะขึ้นไลฟ์อ่ะเดี๋ยวหนูจะไปแจ้งในกลุ่ม แล้วก็พี่ๆจะได้มาทราบกันเนาะแล้วก็อยากเปิดสินค้าสลับสลับกันไปให้ลูกค้าได้ดูเนาะเพราะว่าพอเริ่มเปลี่ยนฤดูกาลเนาะก็อาจจะมีสินค้าใหม่ ๆ มา ให้แม่ๆได้ไปทำกำไรกันนะคะสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ